สวัสดีค่ะพี่น้องซุคน มื้อนี้เราได้หมู เราได้กุนเชียงมาเกือบสามสิบโล แล้วก็หมูฝอย แล้วก็ เอ่อ กล้วยอบน้ำผึ้งนะคะ มื้อนี้เราก็จะมาหั่นกุนเชียง หั่นเสร็จแล้วเราก็สิไปทอดนะคะ เพื่อไปส่งกำลังแนวหน้าพี่ทหารค่ะ เราหั่นเสร็จแล้วเราก็จะมาทอด ทอด ทอดแบบ ทอดแบบบ่ได้ใช้น้ำมันนะคะ เป็นการทอดน้ำ ทอดแห้งแห้งแซ่บแซ่บนะคะ อันเนี้ยกุนเชียงก็สิบ่เป็นสีสดใสนะคะ เพราะว่าเป็นกุนเชียงหมูล้วนที่ไม่ใส่สีนะคะ ไม่ใส่สี มันก็เลยจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ได้เงินมาจากผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนมา ผู้เพิ่นมีเงินแต่เพิ่นบ่มีแรงบ่มีเวลาเฮ็ด เพิ่นก็สนับสนุนหาเงินมา เรามีเงินน้อยเราก็มาช่วยแรงค่ะ ช่วยกันค่ะพี่น้องทุกคน ช่วยชาติกันซุคนเพื่อประเทศไทยของเรา อันนี้ก็คือหมูฝอย ถุงหนึ่งก็จะเป็นถุงละกิโล เราได้มาทั้งหมดยี่สิบถุง เราก็จะมาแยกให้ได้ถุงน้อยหลายหลายถุงนะคะ เพื่อที่จะให้กินพอดีกิน ที่ ที่จะบ่เหลือนะคะ เราก็ช่วยกัน อันนี้น้องก็จะเป็นการแพ็กซีลหมู กุนเชียงที่เราทอดแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้สวยงาม เป็นการถนอมอาหารให้กินได้นานนาน เวลาถือเข้าป่าเข้าหยังก็จะกินได้ อันนี้ก็คือหมูฝอยที่เราซีลก็จะกินได้นานคือกันเด้อค่ะ เราซีลเสร็จแล้วเราก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ นี่จัดเรียงกันอย่างสวยงามเพื่อที่จะเอาไปให้แนวหน้าของเราได้อยู่ได้กินกันแซ่บแซ่บนะคะ เพื่อที่จะมีอาหารที่หลากหลายกินสิได้มีแรงกำลังต่อสู้ หรือตรวจลาดตระเวนต่อไปนะคะ นี่สวยงามนะคะ นี่แพ็กซีลสุญญากาศอย่างดีทุกขั้นตอน ใส่ถุงมือในการทำสะอาดเนี่ยค่ะ มาช่วยกันซุคน อันนี้ก็มีทีมงานหลายคนนะคะช่วยกันกว่าจะได้ขนาดนี้ก็คือตั้งแต่เช้าจนฮอดสองทุ่มกว่านะคะ ช่วยกันแพ็กช่วยกันทอดเนี่ยค่ะ อันนี้แบบบ่ได้ซีลสุญญากาศนะคะ ทุกอย่างก็ไปพร้อมกินได้เลย อันนี้คือกล้วยอบน้ำผึ้งใส่สี่ตอนบ้างสามตอนบ้างค่ะ ใส่หลายบ่ได้มันจะเป็นเบาหวาน กินพอแซ่บแซ่บพอมีแรงเนี่ยค่ะ อ่า หมูฝอยที่ซีลแล้วก็จะสวยแบบนี้ กินได้หลายวันค่ะ เก็บได้นาน เพราะว่ามันเป็นการถนอมอาหารโดยการซีลสุญญากาศ มื้ออื่นเราก็ไปกันเลย